แล้ว
ตอนแรกผมไม่ติดเนี่ยตอนหลัง
รอเล่นรอเล่นรอเล่
ติดสุดๆเลยอะ
น
จะดันอันนี้นี่ค่ะ อ่ะโอมถือให้ นี่นะคะถ้าเกิดว่าใครซื้อไปนะคะแล้วรู้สึกว่ามันแกะยากมันทำอย่างนี้ทุกคนมันจะมีตรงนี้นิดนึงกลับด้านนะคะพลิกหัวมัน
เออ
แล้วก็ฉีกได้เลยฉีกง่ายมาก
นะ
รอบนี้รสพิเศษฉีกที่ตูด
ฉีกง่ายมาก
ดู texture ดู texture
หม่าล่าถูกต้องมากเลยอะ
ที่ไหนทำที่ไหนนะที่ก้นเหรอ
เอ้ย
เออ
เออ ว้าย
หวาน มันถูกปากอ่ะมันถูกปากถูกใจอ่ะ เบิร์น
ถูก
แล้วถูกใจไหม
พี่ซัน
มีคน
หมึกกรุบ
บอกอยากกิน
ยากมากของหมด
แล้วรู้ไหมเราห่างกันแค่12 กิโลแต่เรานั่งมา1 ชั่วโมง รถติด
อุ้ยอันไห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 นขอดูหน่อย
เก็บไปหาเซเว่นไม่เจอนะบอกเลย
หมดแล้วไม่มีแล้วหมึกกรุบมา
ถ้าไม่ใช่พี่ออกมาให้ไม่มี
พี่ซานทำไมน่ารักงี้อ่ะรู้เปล่าว่าสิ่งหนึ่งที่หนูคิดถึงพี่ก็คือหมึกกรุบนี่แหละ
โอ้โห อ่ะดีดีกว่าไม่คิดถึงกันนะ
หนูเห็น หนูเห็นโอ
หมึกกรุบ
้เอาไปกรุบกรุบหน่อยค่ะอู้
กรุบกรุบ
<laughs>
กินกรุบ
อ๋อ พี่ซาน
ดีใจอะเก๋เศร้า
ชอบมาก
หมึกกรุบ หมึกกรุบ